สวัสดีครับ เรามาเริ่มต้นด้วยการ ถามว่าเบื่อไหมครับ การเดินทางที่ต้องใช้เวลาในการ เดินทางด้วยจราจรที่ติดขัด อยากได้บ้านที่เดินทางสะดวกทำงานและใช้ชีวิตง่ายไปหมดไหมครับ คุณกำลังตามหาบ้านที่ให้มากกว่าที่อยู่อาศัยไหมครับ ชั้นที่หนึ่งนะครับ เราเริ่มด้วยหน้ากว้าง ห้า เมตร จอดรถสบาย มีสวนหน้าบ้านรู้สึกร่มรื่น หน้าบ้านเราไม่ติดใคร และรู้สึกเป็นส่วนตัว สามารถทำเป็นโฮมออฟฟิศ ทำงานบ้านหรือทำเป็นสำนักงาน รับรองพนักงานได้ ห้าถึงสิบ คน พื้นที่ชั้นสอง กับชั้นสาม เรามีตั้งสามห้องนอนนะครับ เราเน้นเรื่องความสะดวกและความเป็นส่วนตัวในแต่ละห้อง และที่สำคัญที่สุดเรามีห้องน้ำทุกห้อง เพื่อช่วยสะดวก ในการใช้ชีวิต แต่ละห้องก็สามารถจัดเป็นสตูดิโอส่วนตัว และที่สำคัญก็คือไม่ต้องรอคิวห้องน้ำให้หงุดหงิด ถ้าเราดู location และจุดเด่นนะครับ ก็คือ สถานีรถไฟฟ้าสีเหลืองสายกาลันตังเนี่ยอยู่หน้าหมู่บ้าน เพียง สามสิบ เมตร เชื่อมต่อ Airport Link ได้ แปดร้อย เมตร ทางด่วนหลายเส้นทางไม่ว่าจะเป็นพระรามเก้าบางนาพัฒนาการหรืออ่อนนุช มีความปลอดภัยนะครับ และมีเพื่อนบ้าน ที่ดี ร้านค้าร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า โรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นปิยจิตเตรียมพัฒนา พื้นที่โดยรอบนะครับ จะมีทั้งไม่ว่าร้านค้าร้านอาหารห้างสรรพสินค้า โรงเรียนในระยะใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นปิยจิต เตรียมพัฒนาการ อย่ารอช้านะครับ ถ้ากำลังมองหาบ้านเช่าที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่เหนือกว่า ลองเข้าชม ติดต่อผมได้เลยนะครับที่ Line ไอ ดี ยินดีพาเข้าชมครับ